ในช่องเกมพาเพลินคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับคือวันนี้เรา มีสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่จะมารีวิวรถก็คือเราจะมารีวิวรถวิบากของลุงของผมนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นอะไรกันก็ไปดูกันเลยนี่นะครับทุกคนครับทุกคนก็น่าจะรู้ตั้งแต่ปกคลิปนะครับอีกแล้วนะครับนั่นคือ แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นนี้จริงหรือเปล่ามันเขียนข้างหน้านี่ครับมันเขียน Z ขีดหนึ่ง Speed นะครับ คือมันเป็นรถเก่าแล้วนะครับ เครื่องน่าจะประมาณร้อย เป็นตัวสักรุ่นนะครับของยี่ห้อ Honda นะครับนี่ครับเครื่องมัน Honda นะครับอันนี้ก็รายละเอียดตัวรถก็ประมาณนี้เลย มาแปลงทำเป็นวิบากนะครับวิบากบ้านๆง่ายๆเลย ก็มารีวิวกันนะครับคือ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเยอะเลยครับคือไปยืมของแกมาครับ เล่นหน่อยแกบอกว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นโช้คเดิมหรือไม่เป็นของ วี อาร์ มั้งครับมาใส่ มานี้ปั๊มก็ใช้ปั๊มเดิมครับดิสก็ใช้ดิสเดิมเปลี่ยนแค่ ยางนะครับนิดหน่อยแล้วก็ใส่ กระโปรงฝากับไอ้ บังโคลนหน้ามั้งครับบังโคลนหน้าของวิบากนะครับหม้อน้ำก็ใช้หม้อน้ำเดิมนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิม ท่อนี้ก็ทำการดัดแปลงครับ ใส่อย่างนี้ ต่อเข้า ตรงนี้ครับแต่นี่ยังไม่ได้ค่อยละยังไม่ได้ล้างนะครับประมาณนี้แปลงใส่นะครับดัด เอา หรือไม่เป็นท่อเดิมครับผมก็ไม่ค่อยทราบแต่มันมีรอยเชื่อมก็น่าจะเป็นแบบแต่งนะครับ รอยเชื่อมแล้วก็ข้ามน้ำมันประมาณนี้เลย บางโคนหลังก็ยังภาพโอเคนะครับข้างหลังก็เป็นแม็กสามก้านนะครับของ Honda โช้คนี่ก็น่าจะเป็นโช้คของ โช้คเดิมนะครับหรือไม่ก็เป็นของพวก แอล เอส นะครับ ประมาณนี้เลย ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนสเตอร์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น สี่สิบหรืออะไรสักอย่างสเตอร์หน้านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ถามสปริงอาร์มก็น่าจะเป็นสปริงอาร์มเดิมนะครับไม่ได้ต่อไม่ได้ยืดสปริงอาร์มรุ่นนี้น่าจะยาวอยู่แล้ว ประมาณนี้เลยตกแต่งภายไม่ค่อยตกแต่งภายนอกนะครับ ถังน้ำมันก็ยังดีนะครับแต่ผมเปิดให้ไม่ได้นะครับเพราะ กุญแจรถ แกทำไม่ไงครับคือน่าจะกลัวกันขโมยนะครับส่วนหนึ่งคือแก แบบ เอาเชื่อมติดเลยนะครับ ที่คล้องแล้วก็ ตรง ไฟนะครับ คล้องไอเชื่อมติดไว้ถ้าจะเอาออกก็ต้องงัด ไม่ใช่ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ ประมาณนี้เลย คลัตช์ก็ใช้คลัตช์เดิมครับแน่นๆอยู่ เบรกก็เบรกเดิม ไฟหน้าก็ใช้อันนี้นะครับเล็กๆผมไม่รู้ว่าเป็นของอะไร ประมาณนี้เลย วิบากบ้านๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น หม้อน้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำใหญ่มาก กว้างมาก หรือไม่ก็เป็น อะไรสักอย่างอ่ะ ไม่ค่อยทราบรายละเอียดตัวรถนะครับ น่าจะเป็นหม้อน้ำ นี่ก็น้ำมันก็ซึมออกมานิดหน่อย ประมาณนี้เลย วิบาก ของลุงของผมนะฮะ แล้วก็ถึงเวลาที่คนรอคอยครับ ก็คือสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูซิว่าจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้รถวิบากสไตล์บ้านๆนะครับ เยี่ยม ก็เดี๋ยวว่างๆก็จะพาไปชมรถอีกคันนะครับของแกเป็นรถยนต์รถ โฟร์วิน Toyota แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก นะครับ สำหรับสายป่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละ พา มา ดูรถวิบากครับ ถ้ามีตังค์เดี๋ยวผมก็จะอยากได้สักคันครับเดี๋ยวก็จะทำการซื้อแล้วก็พามารีวิวกันอีกที คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละไปละไปจริงๆละ